นี่เห็ด เราตะกร้าขอบไว้เห็ดตีนแหก
หือ บ่
ไม่เป็นแค่
เห็ดตีนแหกมีมะนาวด้วย สวยไหมมะนาวเนี่ย
ช่วย
นี่มะนาว
แม่เราจะได้เก็บ
เราไม่ไปเก็บนะไม่
เก็บเห็ด
เราก็ไม่เคยกิน
โอ้ตั้งจะเก็บมาแม่
โอ๊ย
ตั้งจะเก็บ
เก็บไม่ได้ของแฟนคุณ
เก็บไม่ได้ของพี่
ของพี่แทนคุณเหรอ
ใช่ครับ ให้พี่มาเก็บ
โอ้ไปเก็บไข่ไปเลยตัวนี้
เดินมาทางนี้ลูก โอ้ นี่ไก่ มีแต่อาหารทั้งนั้นเลย หน่อไม้
มาแม่
ไปเดินตรงไป
ต้องไปมีหมูอีกด้วยเหรอ
ครับ
นี่ไงหมูป่า
ต้อง
หมูป่าไม่ตอนหันเนี่ย
หนู ๆ ๆ ทางนี้ลูก
อืม
ทางนี้
โอเค
เหลืออยู่ได้ตัวหนึ่ง
ต้นบักนาวเพิ่น
นี่
พ่อสองตัวเลยเหรอ
สามครับ
สามตัว
อ๋อ
ซื้อมาใหม่
ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดหยังนี่ แม่พันธุ์บ่ เอ้า คือจั่งเลาโพสต์ลงหลายตัวอยู่ มันคือเหลือน้อยตัวแท้ หมูผสม หมูป่า หมูป่ากับเหมยซานบ่นี่
ก็นี่ลูกตัวนี้
สีดำหั้นเดะ
เออลูกตัวนี้
โอ้ โอ้ มันเป็นตัวผู้
พ่อตรงไหนเนี่ย
หรือตัวแม่ล่ะ
ฮะ
มาตั้ง
โอ้ยพ่อ
คอกใหม่เพิ่นเดะนี่
ใหม่คูณเลย
โอ้ย มาพี้ มาพี้ เบิ่งตั้นหาแนวกินมาให้กินก่อน
ยางอ้วนกันบ่แม่นตีมวยบาดนี่
เออ แม่น อันนี้อะ
แม่
นี่ ๆ ๆ ๆ อะ
แม่มีเหตุด้วยเหรอบ้านพี่แทนคุณนี่
มื้อเช้าคือจั่งนั่งนิ่งอยู่
หนีเร็ว แม่หนีเร็ว แม่หนีเร็ว
หือ หนีไปไหนลูก
มันร้อน
เอตันมาทางนี้
ไม่
ตั้นมาเล่นอยู่ฝั่งนี้มา แม่จะต้องล่อเหยื่อให้พ่อ นี่มาเล่นอยู่นี่เหมือนกับแทนคุณเนี่ย
มันกับแทนคุณเหรอ
อืม แม่หาอะไรให้หมูกินก่อน
เออ
นั่งเล่น
เจะฟ้าของมาจากวะ
ที่แทนคุณ
เถินแล้วสิ โธ่
เอามาจ้ะ
มันเป็นจั่งซั้นบ่ฮึ
แม่พี่
มันคือเป็นแนว
พี่นอน.